สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะมาฮอดขอนแก่นแหละเนาะกำลังสิเดินทางไป
โอ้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 รถ
โอ้โหเฮ้ยไปตรวจ
กำลังสิเดินทางไป
เห็นอยู่ เออ มันจังหวะเฮา
สำนักงานเพชรลำเพลินไปหาน้องคำล่า มาด้วยกันตอนนี้กี่คนหกท่านเนาะคนแรกอ้าวน้องปาโบ
อืม
น้องลินดา อุ้ยไข่นะข้างหลังนั่นโหล่เนาะหล่อหรือสวยเนี่ย
ไก่
สายฝน
สายฝนจ้า
โอ้จำไม่ได้แล้วคนนี้ล่ะ
ลูกสาว
บิ๊กซี่โอ้บิ๊กซี่กับลินดา คนนี้ล่ะกุหลาบเขียว
เลี้ยวซ้ายเนาะ
แม่นแม่
เนาะกุหลาบเขียว
สบายดีขับรถไม่ได้เบิ่งก็
เลี้ยวซ้ายแม่
ตามดูเด้อว่าเจ๊ขาวไปฮอดสำนักงานเพชรลำเพลินหรือว่าไปหาน้องคำล่าเนาะ
เขาให้ไปบ่ละทางนี้
ค่อยไปบ่
บ่หมายความว่าเขาขี่เลนใด
เออเล่นนี่ได้เล่นเบิ่ง
ป่าที่
อ๋อ
ซ้ายทำก็ได้
กำลังแบบขับรถอยู่ ก็เลยถ่ายไปด้วย
มื้อนี้เรา
ว่าจะไปถึงกี่โมง เราจะไปถึงนู่นกี่โมงลินดา
จักหน้อยนี่แหละเพราะว่า
จักหน่อยเนาะ
เอื้อยคำล่าก็ส่งมาแล้วเนาะทุกคนส่งแผนที่มาแล้วบ่ไกลตอนนี้เราก็กำลัง
แล้วต้องไปดู
นี่
ไป
กันเนาะไปดู
ไกลๆแหละ
แม่
กันว่า
อืม
สี่สาวหรือหกหนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มห้าสาว
สี่สาวห้าสาว
หนึ่งหนุ่มห้าสาว
เลี้ยวซ้ายติ
แม่นแล้วแม่
อืม
ไปหาคำล่าเพชรลำเพลินหรือว่าวงดนตรี วงหมอลำนะบเป็นวงดนตรีเขาเรียก
รับโกเนมๆเลยนะแม่
วงหมอลำ
อ๋อ วงหมอลำเพชรลำเพลิน ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
อืมมื้อนี้
และแม่และแม่ย่าอะไรนะสุภาพใช่ไหม
อ่ะ แม่
แม่ย่าสุภาพย่าตัวเองก็จำไม่ได้นะนี่ เดี๋ยวแบบว่า ตัดออกจากกล้องมรดกมรดกลิ้นก็พันกันแล้วนี่หิวข้าว
จะเป็นลูกพายคนที่เท่าไหร่
คนที่สี่เขาเรียกซอสสี่ซอสสี่ซอสสี่มาเลยเด้อจากไหนก็ฝากกด
อ๋อ อ๋อ
subscribe แน่ ฝากกดเนาะอย่างน้อยก็นะกดไลค์กดแชร์
อันนี้ของเราคนนี้
สะใภ้คนที่สี่เนาะทุกคน
ซอสสี่มาแล้วจะไปดูกันนะ
อ๋อสองสี่
ให้ไปดูกันว่าซอสสี่ไปถึงนู่น
เอ่อ เอา
จะเป็นยังไงแม่ย่าจะทำ
เราอยาก
ขอสมัครเป็นซอห้านะ
ยังไง อัลโหล
ขอให้ เรามีลูกชายแต่สี่
สี่
เอ
คน
คนละหนูอยากเป็นซอห้าเหมือนพ่อ
อลิลินดาไม่ได้ เพราะว่ามีคนมาแล
โอ้
ว
ย
ซอหกก็คือสายฝน
ซอสี
อ่ะ สงสัยหิวข้าวแน่เลยดูหน้าดูหน้า
จะเป็นอันนั้นเอา
เป็นอย่าง
อ่า ลูกแม่พรมีลูกชายสินะ
อัลโหลดนะลูกชายเพิ่นหล่อๆได้ไหมพรลูกชายโกกเพิ่นแมนแมนีแมน
ลูกชายเพื่อนหล่อนิสัยด เนาะทุกคน
แต่ลูกลูกสาวลูกสาวใช่ไหมของของผู้ใหญ่บ้านนะ
เลยแม่
แม่สวย
ก็สวยนะสวยสวย
ลิดาไปเห็นแล้วเนาะ
ใช่เจ๊ขาวยังไม่เห็นแต่เพิ่นบอกเอา
เออให้ให้เจ้าเป็นซอสีซะ
เอารูปให้ดู ซอสสี่นะ
ซอสีนะทุกคน
กำลังเดินทางไป ก็ประมาณประประมาณกี่นาทีประมาณยี่สิบ
ประมาณ สิบนาทีก็ถึงแล้ว
สิบหรือยี่สิบเอาเผื่อไว้เนาะ
ประมาณนี้
เพื่อลงทางอีกรอบนึง <laughs> นะ
ไก่บอยบูจากนี้ไป
เด้กันนี่ฮะนี่ ผู้ไก่เนาะเออหมกไก่
อ๋อ
อีกจักหน่อย
เมื่อกี้นี่เขา
นี่จะให้ดูตอนนี้ติดไฟแดง อยู่ลาวไฟแดงบนหลายเนาะ
เพราะว่าไม่มีรถ
ไม่มีรถ ที่ลาวไฟแดงเขาเรียกไฟอะไรนะ
ไฟจราจร
ไฟอำนาจ
ในอำนาจ
ไฟอำนาจ
ไม่ใช่ไฟจราจรเหรอ
เมนบ่บ้านเฮาเอิ้นจราจรสบ่
ไฟอำนาจ
ไฟอำนาจเขียวแหละ
ก็ไฟเขียว
ไฟเขียวเขาเอิ้นไฟไฟอย่างไฟเขียว
เขียวอืม
ไปบุกทาง
นั่นนะจ๊ะไฟแดงกับไฟแดงดิ
ไฟอนุญาตสิวะไฟเขียว
ไฟอนุญาต แม่นไฟเขียวไฟอนุญาตแม่น
ไฟปล่อยทาง
แม่นบ่
อืม
เห็นเมื่อนั้นนะไปไปไปสอบใบขับขี่ดิคนถาม
อืม
ถามว่าจั่งใด
บ่มีคนตอบได้
ถามว่าไฟเขียวแม่นไฟหยังเด้อ
แม่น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 ไฟเขียวไฟอะไรไฟแดงไฟอะไรไฟเหลืองไฟอะไร
ไฟอนุญาต อนุญาตให้ไป ไฟเขียว
แม่นไฟเหลืองไฟอนุโลม แบบว่าไฟไปทันก็ทันไฟไม่ไม่ทันก็นะ ประมาณนั้น
แต่ว่าไฟแดงนี้ไฟให้หยุด ถ้าไม่หยุดก็ปรับ
หยุดบึงหยุดบึง
เนาะ
ตอนนี้เป็นเวลาจะโมง
เวลากี่โมงแล้วเวลากี่โมงแล้ว
เวลา 22โมง 33 นาฬิก
ยี่สิบสองสามนาที
เอ่อ เขายัง
า
เราออกจากลาวกี่กี่โมง
9โมงเช้า10โมงจ้ะ
เก้าโมง
เก้าโมงอันนี้เก้าโมงเหมือนกันสิบโมงเนอะเรา
9โมง 10 โมง 9 โมงตอน
อืมเก้า
สิบโมง
เช้าถึงก็9โมงตอน
โมง
แต่
เย็น
อันนี้สี่ทุ่มแล้ว
เจ๊ขาวน่าจะมาก่อน เพราะว่าหลงทาง
อืม
ปะบูเนาะตัวจริงสวยเนาะ
อันนี้สี่ทุ่มแล้วนะทุก
สวยแบบ
ทำไม
คน
ธรรมชาติมาก
เบรกศพคะ
เอาสิเบสตรงไหน
แม่เบรกศพค่ะ
แม่แม่อย่ามองบนสิแม่นี่ลูกสาวนะแม่ ทุกคนติดตามคอนเดอ
เออปะบูสาวลาว
ร์ ใช่แล้วลินดาสาวลาวถ้าไปที่ไปที่อื่นก็เป็นสาวสาวที่อื่น
ลินลินดาสาวลาว อ่ะบิ๊กบิ๊กซ่องอะไรนะ
สบายดีช่อง Big Chef
บิ๊กเชฟบิ๊ก
บิ๊กเซฟ
Big Chef Big Chef
เชฟ เนาะ
เป็นภาษาไทยเด้อ B I G แล้วก็ Chef สินะ
ไปดูกันว่าไปถึงน้อง
ตอน
ไปเล่นได้ปะ
คำล่าเอาไปเล่นได้อีกแล้ว
เอาไปเรียนใดบัดนี้
เอาไปเรียนซ้าย
เลนซ้ายก็ได้แม่
สายนะ
ไปเล่น
ดีว่าเขากับบ่จืด
มัน
ไปซื้อเลยจ้ะ
จังใด ซูเปอร์โหลดซูเปอร์โหลดกุหลาบเขียว
ไปซื้อจ้ะแม่
ตอนนี้งงดึกแล้ว
ลงทาง
ดึกแล้ว กล้องอาจจะสั่นนิดนึง เพราะว่ามือ
โอ้อันนี้มันลงใต้ดินเหรอ
เอา
เมนบอบ่เมนตัวบ่เมนบ่
มอบ่ได้ลงนะ
มึงแนมยังไงครับบู
เมน
อ่ะว่ะ
เออ ลงอีหยังได้ดีดีแล้ว
มันลงตรงไหน
มึงลงจะขุดจิหล่อเหรอ
พอทำมาสื่อกินเนี่ยลงใต้ดิน
ขี้ซื่อ
แม่น
แมนแมน
เขามาสื่อเมื่อกี้นี่ลงใต้ดินกูว่าผิดบอลใด
อืม
ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสามสิบห้านาทีแล้วยังไม่ถึงที่หมายเนาะ
เอ้า เอาออกบุทึกกำไรเขาออกคุณธรรมาบริเจอวงเวียนนี่เขาเรียกนี่คอยว่าแม่นบ่
เป็นอย่าง เอาแล้วเขาจะไปทางไหนเบิ่ง Google Map Google Map
ขี้ซื่อ
สื่อเลยจ้ะแม่นี่
มีชื่อบ่
สื่อเลยจ้า
เออ
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
โอเคค่ะ
เห็นบอก
เพราะว่าเราต้องเราหลงมาแล้ว
ไฮโลอยู่ตรงหน้าเลยซื้อ
เราต้องเอาชื่ออย่างเดียว
ซื่อนี่น่ะ ผิดกับแต่อัน Google เท่านั้นมื้อนี้นะ
อืม
มีปัญหากับอิซิลิมากเลยแม่วันนี้
อืม
ที่ตั้งแต่เช้า
บอด่าหลายเด็กสิตบอิสิริก็เลยหลงทางฉันแน่
เยอะ มันฮอตบบอกแค่เครียดอยากไปตบมัน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วลง
เครียด
อืม
ร้อยกิโล
หิวข้าวกันเหรอเนี่ยทำไมทำหน้าอย่างนี้
กินแล้วค่ะ
กิน
ถ้า
กินแล้วแล
แล้ว
มีผู้ชายให้กินจะอร่อยกว่านี้
กินแล้วแลแน่นท้องบัดนี้
เจ๊ขาวก็อยากกินนะอุตส่าห์มานี่
อืม
ซอสสี่มาแล้วยังไม่ได้กินอะไรด้วย
ถึง ถึงซอซอถึงอ่าขอนแก่นหรือยัง
ยัง
ยังเหรอมา
แค่ผ่านแค่ผ่าน
แส แสดงว่ายังมาไม่ถึงขอนแก่น
ยังไม่ถึงถูกต้อง
อ้าว สายฝนมาถึงขอนแก่นหรือยัง
ใส่ฝน
โอ้ยสมมาหลายรอบแล้ว
อ๋อสายฝนโอ้โห
ถึงยัง
ถึงหรือยัง
ถึงแล้วค่ะแม
อ้า
จริงเหรอ
่
วสายฝนถึงกี่คน
แน่ใจดิ
แน่ใจ
แน่ใจ
อะไรคะ
ถึงกี่คน
อีนี้ยังไม่รู้อีก
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้
ยังเมานอนอยู่
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วแล้วเนาะติดตามตอนต่อไปว่าถึงแล้วจะเป็นยังไงจะฮา
ชีวิตค่ะ
ตอนนี้ลุ้นมากอ่ะ
หรือไม่ฮานะ ติดตามซอสสี่ไปถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ตอนนี้ปลา
ว่าเจ๊ขาวจะไปนอนกับผู้บัก
ตอนนี้ปลาแห้งเราจะกลายเป็นปลา
ปลาเน่า
นะ
ปลานรกแล้วค่ะ
เราก็เน่าแล้วนะ
นะ
ปลาแห้งตอนนี้ก็
หามกันหาไป
นะ
ต่อโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสอง
แล้วก็ไปถนถนนหมายเลขสองใช่ไหม <coughs> อีกประมาณสามสิบกิโลเราก็ถึงที่หมาย เดินทางตั้งแต่สิบโมงเช้า
เอายัง
ยัน ยัน โอ้มันก็สิบกว่าชั่วโมงเนาะมาฮอดบ่เป็นธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เนา เขาเจ้าซ่อมกันอยู่
เขาจะซ่อมกันอยู่จังไม่ใช่ลงไปให้เบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะเจ๊ขาวก็มาฮอดมาถึงแล้วเด้อซอสสี่มาฮอดแล
บ่อนที่จอดรถก็หามีแต่ขี้ตม
้ ว เออเอาขี้ตมแล้วก็เอาเอาเอาเขาทั้งนี้บ่ได้บ่
แมวเขาจอดกำสายพี่บ่ได้ปะ
อืม และใช้เบิ่งกล้องหน้า
หรือจอดกำสายกำได้ปะ
ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้เพิ่นก็เคยไปหาเจ๊ขาวอยู่
จ้า อันนี้ก็ป้าหน่อยค่ะ
ป้าหน่อยเนาะ
จ้าป้าหน่อยช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนี่ไง
โอเค
ใช้สายจวดผู้ใหญ่บ้าน
สายจวด อ๋อ โดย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 
บ่เป็นหยัง
ผู้ใหญ่บ้านออกไปเมื่อกี้
เอ้ยบูเอาอัน
บ่อ่า
เอ้ยบูเอาอัน
และเอามาป่ามา
อันนี้คุณนายที่หนึ่งล่ะ
นายที่หนึ่งอยู่ในบ้านค่ะ
อ๋อ
คือดีแท้
เห็นแจ้งคำลากระหนำมืดๆปะ
เปิดแฟลช
เข้าไปด้านใน
นี่นี่นี่
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ไปไปเข้าบ้านก่อนเข้าไปเข้าไปบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนค่ะ
อยู่ซ้าย คุณนายที่หนึ่งอยู่ซ้าย
คุณนายที่หนึ่งอยู่ในบ้านโน่นโน่นโน่นมาเราถามหาอยู่
อ๋อ ใครผู้ใดมาฮอดแล้วฮอดแล้วเพิ่นกำลังซ่อมอยู่เนาะ
เดี๋ยวแม่คุณนายที่หนึ่ง
อ๋อขอบคุณขอบคุณจ้าจ้าเพิ่นกำลังซ่อมอยู่เนาะบรรยากาศ
ดูตรงนี้ก็ได้ดูได้
สบายดีสบายดี สบายดีโดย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 คนใดสอสองสอสามนะผู้ใด
ต่อสองต่อสามอยู่น้ำมูนี่ละ
อ๋อ
เอาเบิ้งบรรยากาศเบิ้งบรรยากาศยินดีต้อนรับ
โดยโดย โดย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 เบิ่งบรรยากาศก็ประมาณอ้าวซ่อมแล้วว่าลูก ลูกซ่อมแล้ว
ยังโรตี้บ่ได้
เออ เป็นอย่าง
โรตี้ยังบ่ได้
อ๋อ
มื้ออื่น
ลำโพงอยู่ในรถนะ เดี๋ยวเอาลงมาให้ บรรยากาศเป็นตะมวนเนาะกลับมาฮอดมาเทิงเลยเด้อทุกคน ใส่เบิงเรื่อยๆสบายเบิงจังไหนไปใส่แหละอ่าสบายดี สบายดี
สวัสดีค่ะ
มาฮอดมาเถิงแล้ว
โอ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะลูก
โอ้ย สบายดี
โอ้ยสบายดีสบายดี
มาตั้งแต่เช้าเขาก็มาฮอดโดยโดยสบายดีโดยโดยโดยสบายดี
มาหอด
นึกว่าพี่พรนอนแล้ว
ยัง
ยัง
ก็ซ้อมอยู่
อ๋อ
ซ้อมอยู่นอนไม่ได้ต้องเลิกก่อน
เป็นตะม่วนเนาะ
พาไปกินข้าวกินน้ำเนาะเนาะเดี๋ยวพาไปกินข้าว
โดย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 บรรยากาศก็ประมาณนี้ เป็นยังไงบิ๊กมาฮอดแหละ เป็นยังไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เว้าหยังบ่ออกเลยตอนนี้
เออ ต้องคือเต้นบ่ต้องคือเต้นนะหมอ
เว้าหยังบ่ออก
นี่แม่พรมาแล้ว
จ้า
พรมาแล้ว
หาสบายดีสบายดีโดยโดย
แม่พร อันนี้คุณนายที่สี่นะ
คุณนายที่สี่
เนี่ยคุณนายที่สี่เพื่อนน่ะ
สบายดีเด้อสบายดี
แต่งหน้าแต่งชุดให้
แม่ทำชุดให้หนู
อ่าสวยเนาะสุดสวยสุดสวย
แม่สวยมาก
สีขาวน่ารักจังเลย
ลูกกับแม่ ลูกกับแม่หน้าเหมือนกันมากเลย เป็นพี่เป็นลูกกัน
สวัสดีค่ะลูก
ลินดาลินดา
ลินดา
ก็มาคบกันแล้ว สบายดีเอาคือเคี้ยวหมาก
อันนี้เล่นเย็นเล่นเย็น
เน้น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 ๆเนาะ
เอ็กกี้ผีเจ้าป่าครับ
อ๋อโดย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 กลับมาฮอดมาถึงแล้วมาฮอดมาถึงแล้ว อันนี้มาแต่ใส่เนาะสองสาวนี่
อันนี้มาแต่อัน
มาแต่ มาแต่เวียงจันทน์นะเจ้า
อ๋อแม่เตียงจันทน์เนาะโดย
อันลินดามาแต่ปากกระบิง
โดยโดยโดยสวัสดีครับซิโนโดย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 
ส้มปลา
ไกลอยู่
ส้ม ส้มปลามาฝากไว้อยู่หลังรถเอาส้มปลามา
อยู่ใส่ อ๋อไกล
โอ้ย
ฝาก
อยู่
ปักซองว่ะ
เลยนะบ่เป็นส้ม
ปากซอง
ส้มส้มปลาโนกับส้มปลาตอง
แม่กับลูกเพิ่นแม่กับลูกเพิ่น
เออ แล้วก็มีปลาแห้งแล้วก็มีอย่างอีก
กาสิเก็บบรรยากาศเท่านี้ก่อนติดตามคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเจ้ขาวเซโนในเด้
เออ แล้วก็ไปเบิ่ง อยู่หลัง อยู่หลังรถ เมื่อวานซื้อมาแต่เมืองเฟือง เมืองเฟืองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่า
อบ๊ายบายสบายดีสบายดี
ของประเทศลาวเด้ ลินดาก็ไปเอามา อ่าเป็นอาหารที่ฮ้านดังเนาะเอามาฝากทีมงานเพชรลำ.
ซอที่หนึ่งซอที่หนึ่งเดือนนี้